บทขายคุณหมอ บทการขายบทนี้นะครับ คุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับคนที่มีความสามารถเฉพาะทางได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นอาชีพทนายความ นักวิทยาศาสตร์ นักมายากล นักบิน นักกีฬาอาชีพ พวกนี้ได้หมดเลยครับ ก่อนจะเข้าบทการขายเนี่ย ผมคิดว่าผมควรพูดถึงเรื่องนี้สักเล็กน้อยครับ เพราะคิดว่าตัวแทนหลายท่านก็เผชิญกับปัญหาเรื่องนี้อยู่ครับ เห็นด้วยไหมครับว่าตัวแทนหลายคนเนี่ยเวลาเข้าพบคนที่มีความสามารถมากๆ คนที่เก่งมากๆ หรือคนรวยมาก เช่นแพทย์ นักธุรกิจใหญ่ๆ ตัวแทนจะมีอาการเกร็งครับ คือมันจริงๆสมองมันคิดไปเองอะนะ เห็นตัวเขาใหญ่อย่างกับยักษ์เลย จริงๆเขาก็คนเหมือนเรานั่นแหละ คุณจะมีอาการแบบพูดไม่ออก พูดไม่คล่อง แล้วมันก็ทำให้การนำเสนอเนี่ยไม่ไปในทิศทางที่มันควรจะเป็น ส่งผลให้ผู้หวังเนี่ยรู้สึกไม่เชื่อถือ ไม่เชื่อมั่นในตัวแทน ทำให้ปิดการขายไม่ได้ หรือว่าปิดการขายนี่ยากมาก วิธีแก้ครับ ต้องไปแก้ที่ mindset ของตัวแทนครับ ก่อนอื่นเนี่ยคุณลองพิจารณาดูนะครับ เราไปคุยกับคุณหมอ เราคุยเรื่องอะไรครับ เราคุยเรื่องประกันชีวิตถูกไหม คุณว่าหมอกับคุณเนี่ยเรื่องประกันชีวิตเนี่ยใครเก่งกว่าใครครับ คุณถูกต้องไหมครับ แต่เราไม่ได้คุยเรื่องการแพทย์เลยนะครับ เราไม่ได้คุยเรื่องการรักษาผู้ป่วย เราไม่ได้คุยเรื่องผ่าตัด เราไม่ได้คุยอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องพรรค์นั้นเลย ขอให้ระลึกไว้เสมอว่าเรื่องประกันชีวิต คุณเก่งกว่าหมอแน่นอนครับ ข้อที่2ครับ ต่อมาคุณพิจารณาดูนะครับว่า หมอเป็นมนุษย์ไหมครับ หมอมีความรักไหมครับ หมอมีความห่วงใยครอบครัวของคุณหมอไหมครับ แล้วที่สำคัญนะครับ มีหมอคนไหนไหมครับ ที่จะรู้วันที่หมอต้องจากโลกนี้ไป หมอก็มี pain point เหมือนคนทั่วไปแหละครับ ก็คือถ้าหมอเนี่ยเกิดจากไปก่อนวัยอันควร หมอไม่ได้จากไปแต่เพียงร่างกายครับ แต่คุณหมอเนี่ยได้นำเอาความสามารถติดตัวไปด้วย ซึ่งความสามารถทางการแพทย์เนี่ยไม่สามารถถ่ายทอดให้ใครได้นะครับ และที่สำคัญไอ้ความสามารถนั้นเนี่ยสามารถสร้างรายได้มหาศาลใช่หรือไม่ เห็นไหมครับว่าเราไปคุยเรื่องเหล่านี้ต่างหาก เราไม่ได้คุยเรื่องการแพทย์เลย ดังนั้นไม่ต้องเกรงครับพี่น้องสบายๆ คุณหมอก็คนครับ แล้วท่านก็มีความรัก และที่สำคัญครับ เท่าที่ผมเคยประสบมาเนี่ย หมอก็เป็นคนมีเหตุมีผลและใจดีนะครับ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแหละว่าคุณจะสื่อสารกับท่านอย่างไร อย่างไรก็ดีครับ ถ้าเกิดว่าคุณเกรงจนควบคุมไม่ได้นะ ผมแนะนำแบบนี้ครับ พูดความจริงไปเลยครับ คือในตอนต้นของบทพูดขายเนี่ย ผมจึงนำเอาความเกรงเนี่ยมาเปิดใจคุณหมอไปในคราวเดียวกันเลยครับ เรียกว่าคุณเองก็หายเกรง ส่วนคุณหมอก็ได้รับความภาคภูมิใจ แล้วก็ลดอีโก้ของคุณหมอลงอีกด้วยครับ มันทำให้การสนทนาเนี่ยมันราบรื่นยิ่งขึ้นครับ ตัวแทนคุณหมอครับ ผมเรียนคุณหมอตามตรงเลยครับ ก็บอกว่าหลายคนเนี่ยเกรงกันมากๆเลย เวลาพูดคุยกับคุณหมอ เพราะว่าในสายตาพวกเขาเนี่ยคุณหมอครับก็คือคนที่ฉลาดหลักแหลม แล้วเขาก็คิดว่าคุณหมอมีสติปัญญาเหนือเกณฑ์เฉลี่ยมนุษย์คนอื่นๆครับ จึงทำให้เวลามาพูดคุยกับคุณหมอเนี่ยเกรงกันหมดเลยครับ ผมก็เป็นครับ คุณหมอคิดยังไงครับ ที่คนข้างนอกเนี่ยเขาคิดแบบนั้น หมอก็จะตอบว่าอุ้ยไม่ขนาดนั้นหรอก คุณก็พูดกันไป หมอก็คนนะ เห็นไหมครับว่า พอคุณพูดแบบนี้ไปเนี่ยมันลดอาการเกรงของคุณด้วยเห็นไหมแล้วคุณหมอก็ได้รับความภาคภูมิใจคนข้างนอกเนี่ยเห็นว่าคุณหมอเนี่ยมีสติปัญญาเหนือกว่าคนทั่วไป จากนั้นคุณก็เข้าเรื่องนะครับคุณหมอครับผมเรียนถามนิดนึงครับเรียนหมอนี่ยากไหมครับ ตรงนี้นะครับพอคุณถามแบบนี้ไปเนี่ยคุณต้องให้ท่านเนี่ยเล่าให้เยอะที่สุดครับ ส่วนคุณตั้งใจฟังเป็นผู้ฟังที่ดีครับ ควรจะเตรียม list คำถามมาเพื่อให้ท่านเนี่ยได้พูดเยอะที่สุดนะครับ หลังจากคุณเปิดคำถามนี้ไป คุณหมอก็จะเริ่มตอบคุณนะคุณก็ค่อยๆเสริมไปเรื่อยๆเสริมไปเรื่อยๆ อย่างเช่นแล้วตอนเห็นเลือดครั้งแรกเยอะๆนี่คุณหมอกลัวไหมครับเป็นต้น หรือตอนไปผ่าศพนี่ถามจริงๆกลัวไหมเคยมีหลอนไหมว่าเอ้ยครูอาจารย์ใหญ่จะตามมาที่บ้านอะไรเงี้ยเล่าเป็นขำๆไปเปิดใจเข้าไปพอคุยกันได้ที่ละคุณก็เริ่มคุยต่อ คุณก็บอกกับท่านว่า ผมถือว่าวิชาชีพนี้นะครับเป็นวิชาชีพที่ได้ช่วยผู้คนอย่างเป็นรูปธรรมอาชีพหนึ่งเลยล่ะครับคุณหมอครับกว่าคุณหมอเนี่ยจะเรียนจบแพทยศาสตร์ กว่าจะทำงานจนมาถึงวันนี้ใช้เวลานานไหมครับอุ้ยก็เป็น10 ปีนะ ตัวแทน ผมขออนุญาตถามคุณหมอตรงๆได้ไหมครับผมไม่ได้มีเจตนากวนคุณหมอจริงๆนะครับคุณหมอเอ้าว่าไงว่ามา ตัวแทน ถ้าวันนี้เนี่ยรักษาคนไข้แบบไม่รับค่าจ้างตลอดไป รักษาคนไข้ไม่เก็บตังค์อีกเลย คือแปลว่าไม่มีรายได้เข้าบ้านอีกเลยเนี่ยจะมีคนเดือดร้อนจากการสูญเสียรายได้ตรงนี้ของคุณหมอไหมครับ คุณหมอเอ้าลูกเมียหมอก็ต้องใช้เงินเหมือนกันนะ ตัวแทน คุณหมอเห็นด้วยไหมครับว่า ทักษะความเป็นหมอเนี่ยมันสุดยอดมากมันเป็นเหมือนกับหลักทรัพย์ที่สามารถสร้างเงินมหาศาลแต่ครับทักษะความเป็นหมอเนี่ยมันเสียอย่างเดียวครับมันไม่สามารถส่งให้ลูกส่งให้ภรรยาในชั่วข้ามคืนได้ คุณหมอคงไม่สามารถเอาความรู้ทางการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปในหัวลูกได้ เหมือนกับเอา thumb drive เสียบเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็ส่งถ่ายข้อมูลได้ทันที ลูกของคุณหมอก็คงไม่สามารถมาตรวจไข้รักษาคนป่วยได้เหมือนคุณหมอถูกไหมครับ อย่างที่คุณหมอบอกผมนะครับ คุณหมอก็คนไม่มีใครหลีกหนีความเป็นจริงแห่งชีวิตได้ ถ้าคุณหมอบอกว่าถ้าเงินรายได้จากการรักษาคนไข้หายไป จะมีคนเดือดร้อน วันนี้มี2ทางเลือกครับ ทางเลือกที่1ก็แบบเดิมครับ คุณหมอดำเนินชีวิตแบบเดิม รักษาคนไข้สร้างรายได้แบบเดิม แต่สมมติว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา เกิดเทวดามารับตัวคุณหมอไปสวรรค์เสียก่อนเนี่ยนั่นแปลว่ารายได้ในอนาคตทั้งหมดจะตามคุณหมอไปด้วยครับ มันจะหายไปตลอดกาลครับ ทางเลือกที่2ครับ คุณหมอจัดสรรรายได้ครับ วางแผนทางด้านการเงิน คุณหมอออมเงินส่วนหนึ่งจากรายได้ 5-10% นี่แหละครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาไอ้ทักษะต่างๆ ค่าวิชาชีพที่คุณหมอสั่งสมมา คราวนี้ไม่สูญเปล่าแล้วครับ แต่ว่าจะถูกเปลี่ยนเป็นมรดกเงินสดก้อนโตครับ ให้กับคนที่คุณหมอรักและห่วงใยที่สุด ดาราเซเลบริตี้หรือว่านักธุรกิจในต่างประเทศนะครับ ต่างก็ประกันค่าความสามารถกันทั้งนั้นครับ มันเป็นเรื่องปกติมากๆ เดวิดเบคแฮมนะครับประกันแข้งของเขาที่ 2,000 กว่าล้านบาท เจนนิเฟอร์โลเปสอันนี้หามากๆครับประกันก้นของเธอที่ 800 กว่าล้านบาทครับลูกค้าที่เป็นนักธุรกิจของผมก็ประกันค่าความสามารถอย่างน้อยที่สุดก็เท่ากับวงเงินกู้ที่เขากู้ธนาคารมาบางคนกู้50 ล้านก็ทำประกัน50 ล้านเป็นต้นครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยครับเพียงเพื่อป้องกันครับไม่ให้คนที่รักและห่วงใยต้องลำบากเมื่อเกิดปัญหานั่นเองครับวิธีการคุ้มครองค่าความสามารถก็ง่ายแสนง่ายครับก็เปรียบเสมือนกับการสร้างมรดกเงินสดให้กับคนที่คุณหมอรักด้วย 3% ครับ 3% ของวงเงินที่เราต้องการคุ้มครองค่าความสามารถยกตัวอย่างถ้าวันนี้อยากจะประกันค่าความสามารถที่10ล้านบาทก็ออมปีละ 300,000 อยากประกันค่าความสามารถที่20ล้านก็ออมปีละ 600,000 สมมุติว่าผมออมปีละ 300,000 แล้วปรากฏว่าออมมาได้แค่เพียงปีเดียวแล้วเกิดผมโชคร้ายต้องจากครอบครัวไปก่อนเงิน10ล้านเนี่ยก็จะถูกส่งให้กับภรรยาและลูกของผมก็เป็นการชดเชยค่าความสามารถของผมที่สูญเสียไปแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่เกิดอะไรขึ้นมาครับเงินที่คุณหมอออมมาทุกปีเนี่ยก็จะถูกส่งกลับคืนให้คุณหมอเองนั่นแหละครับเอาไว้ใช้ในยามเกษียณครับ เห็นไหมครับว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยคุณหมอก็วินวินทั้งสองทางครับเกิดอะไรขึ้นมาระหว่างทางลูกเมียไม่ลำบากมีเงินสดก้อนโตจากบริษัทประกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่เกิดอะไรขึ้นมาคุณหมอก็ยังมีเงินสดก้อนโตจากบริษัทประกันอยู่ดีครับวันนี้คุณหมออยากจะคุ้มครองค่าความสามารถเพื่อเป็นมรดกเงินสดให้กับลูกและภรรยาที่30ล้านหรือ50ล้านดีครับ ผมก็จะบอกกับเพื่อนๆนะครับว่าการนำเสนอคนที่เก่งๆคนที่ฉลาดกว่าเรานะครับก็อย่างที่บอกครับไม่จำเป็นต้องไปกลัวท่านนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นคนฉลาดอยู่แล้วนะครับขอเพียงคุณนำเสนอเนี่ยให้ถูกต้องตามตรรกะแล้วที่สำคัญครับคุณกระตุ้นอารมณ์เนี่ยของเขาได้อย่างถูกต้อง ผมจะบอกกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับว่าความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลการที่คุณจะเก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันจะต้องเกิดจากการฝึกฝนทำซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆจนคุณเชี่ยวชาญเรื่องนั้นสตีฟ จ็อบส์ก็บอกว่าขั้นต่ำ 10,000 ชั่วโมงผมก็เห็นด้วยกับท่านเลยครับว่าขั้นต่ำ 10,000 ชั่วโมง คุณก็จะเป็นสุดยอดคุณจะเป็นสุดยอดนักขายในวงการประกันชีวิตในเวลาต่อมาแน่นอนครับผมขออวยพร